สวัสดีครับเราก็อยู่กับ Tectona นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเบื่อแล้วนะครับ เบื่อแล้วกินบนบกอยากกินบนแพบ้างนะครับผมก็อันนี้ก็มีมือพายสำหรับ ใครที่ลูกค้าท่านใดที่มาทาง Tectona นะครับ อยากจะที่มาขึ้นแพลำนี้ก็มาได้ครับ แพลำนี้ก็จะล่องเรือไปตามสายน้ำที่มีความยาวกว่าประมาณ 800 เอเคอร์นะครับผมก็มาลองดูได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวกสาหร่าย มีงูจงอาง มีงูเขียวนะครับ มีปลากงปลากัดนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาลองดูได้ครับ ถ้าเบื่อกินบนบกก็มากินบนแพ ลำนี้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวกลับให้ดูสาหร่ายกันนะครับ นี่ครับ
น้ำใสมากครับผม
นู่นครับ โอ้โห วิวโคตรดีครับ ฝั่งนั้นนะครับก็จะเป็นทางบนบกนะครับ ก็ใครอยากรับประทานอาหารเฟรนช์ฟรายทอดนู่นนั่นนี่อะไรก็ไปกินกันบนบกได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากล่องแพอะไรอย่างนี้ก็ มาได้ครับ แต่ถ้าใครว่ายน้ำไม่เป็นก็ อย่ามาขึ้นเลยดีกว่าครับ เพราะว่าทางเราก็ไม่มีชูชีพให้นะครับผม
หนึ่งเดียวในโคราชครับผม ไม่มีที่ไหนมีนะครับ
เตรียมชูชีพมาด้วยครับ เตรียมชูชีพมาแต่แพเนี่ยพูดถึงแพมันไม่จมแน่นอน ก็ต้องระมัดระวังว่าแบบเวลาเราสะดุดไม้ไผ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
300โลสบายสบายครับแพครับ
ใช่ไหม
300โลสบาย
อันนี้พี่ครับพี่จุได้กี่คนครับสำหรับแพลำนี้
โอ้ถ้าผู้หญิงตัวเล็กๆก็ประมาณ4 ถึง 5คนแต่ถ้าผู้ชายน้ำหนัก100โลขึ้นก็ประมาณ3คนก็ยังไปได้ครับ เพราะว่าลองทดสอบนะครับ เพราะว่าเรากลัวลูกค้าเป็นอันตรายครับเราต้องทดสอบก่อน เนี่ยน้ำจริงๆเนี่ยมันเป็นน้ำธรรมชาติซึ่ง มันจะได้ feel อารมณ์มากกว่าที่เราจะ
เนี่ยนะสาหร่ายนะ
ใช่
สาหร่ายนี่เอามือไปจ้วงได้ไหม
อ๋อไม่ได้ครับรักษาธรรมชาติ
เราต้องอนุรักษ์ไว้เนาะท่าน
ใช่
อันนั้นเป็นอะไรครับฝั่งทางนู้น
อันนี้เป็นกระโจมครับเป็นกระโจมคนป่าเอาไว้ feel สำหรับใครที่อยากถ่ายรูปแบบเก่าๆอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ
ร้านเราจะมีหลายสไตล์ให้เลือกถ่ายหลายมุม เพราะว่าบางทีบางคนว่า ไปร้านกาแฟถ่ายแต่รูปแต่ว่ามาที่ Tectona นี้มี activity ให้ทำครับ จะล่องแพหรือพายเรือก็มีครับ เพราะว่าที่ร้านเราเนี่ย มีเนื้อที่อยู่ ประมาณ5ไร่ ประมาณ5ไร่นี่คือเราจัดเต็ม5ไร่แล้วก็มีต้นไม้ดูบรรยากาศร้านครับมันเป็นป่าจริงๆครับมันไม่ใช่ คือแบบเป็นสิ่งปลูกสร้างที่เราจะสามารถสร้างมาได้คือนี้ธรรมชาติเขาสรรสร้างให้เราครับ ความเป็น feel ธรรมชาติมันจะเยอะกว่า สำหรับใครที่อยากเที่ยวเชิงธรรมชาติฮะ เที่ยวป่าเที่ยวเขาสายแคมป์ฮะเหมาะ เนี่ย
เฉพาะบ่อน้ำนี้ประมาณกี่ไร่ครับพี่
บ่อน้ำนี่ก็ประมาณน่าจะไร่กว่าครับ
ประมาณไร่กว่าๆเนาะ
เฉพาะบ่อน้ำ เนี่ยผมอยากให้เห็นสาหร่ายเนี่ยลองดูสิเนี่ยเราไม่มีเงาคนบางเนี่ยผมจะบอกให้ เห็นแบบ สาหร่ายคือน้ำมันใสจริงๆเนี่ยเห็นปลานะ เนี่ยคือน้ำมันใสจริงๆฮะ
น้ำใสมาก มีทั้งงูหลาม งูเหลือม งูเหลือง
ครับ
นะครับ
ก็จับกินได้สบายเลยครับผม
งูจงอางอะไรเงี้ยก็ต้องธรรมชาติอะเนาะ ของพวกนี้มันอยู่ธรรมชาติครับ
คือที่ร้านนี่สามารถนำสัตว์เลี้ยงมาได้นะครับ
นำอะไรมาได้บ้างครับ
ก็จะสัตว์เลี้ยงก็สิงโตสิงโตเลี้ยง สุนัขกระต่าย ปลาทองอย่างเงี้ยครับก็พามาได้ลากตู้มาก็ได้หมดแล้วครับ แต่เพียงแค่ว่าถ้าเกิดเป็นสัตว์เลี้ยงที่ ต้องจูงนี่ขอให้เป็น สายจูงนี่ไม่เกิน1 เมตรครับผม เพื่อการไม่รบกวนคนอื่นครับ
อืม
นะครับ
ระวังหมากัดงู เอ้ยระวังงูกัดหมาด้วยนะ ใครเอาหมาใครเอาสุนัขมาอะไรอย่างงี้นะครับผม ต้องระมัดระวังตัวเองนะครับ ทางเราก็ไม่มีประกัน AIA คุ้มครองเหมือนประกันชีวิตนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อันนี้พูดเล่นนะครับงูไม่มีนะครับผม
<laughs> งูไม่มีครับ
ไม่กัดหมา
งูไม่มี
เนี่ยเหมือนเราดูในหนังนะหนังพวกปิรันย่าเนี่ย
อืม ไม่ใช่ถ่ายอยู่งูแม่งเลื้อยผ่านจริงนะชิบหาย
<laughs> เป็นงูน้ำไม่มีพิษ เหมือน feel แบบดูหนังอะแบบน้ำใสๆลึกๆมองถึงข้างล่างแล้วก็มีสัตว์ว่ายอย่างเงี้ย
อืม
แค่ไม่ต้องไปถึงเมืองกาญนะลองเทครับที่โคราชก็มีครับ มันไม่เสียตังค์ด้วย มาที่นี่ สบายครับซื้อกาแฟแก้วเดียวคุณอยากนั่งกี่ชั่วโมงคุณก็นั่ง
อ่า กาแฟแก้วเดียวก็เฟี้ยวได้ เนี่ยแต่เราลองไปเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติไหม ให้เขามาล่องแพกับเราไหม เอาไหม
เราจะ เก่งเกินไปนะครับ
เราบอกว่าพี่ครับล่องแพไหมครับ เราลองเดินไปสินะ พี่เสื้อขาวเสื้อชมพูอะไร
อย่าเลยท่าน
นี่เรากำลังเดินทางกลับเข้าฝั่งนะครับ ฝั่งเราก็อยู่ทางด้านนู้นนะครับ ห่างจากตรงนี้สักประมาณ 30 กว่าโลครับ แต่มันก็ไม่ไกลเกินใจเท่าไหร่ครับผม
พิธีกรขี้โม้นิดนึงก็ไม่ต้องสื่อสารนะครับ
ครับ เอ้ยเอ้ยหัวกู
คุณมาอยู่ด้านหน้าครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมจะ ทำการเร่งความเร็วของสปีดโบ๊ทแล้วครับผม
ไปครับ กาแฟหอม คอมแรง ต้อง BossPC ครับ <laughs>
ที่โคราชครับมทสประตู3ครับไม่ไกลจากโคราชครับผม
ครับ Tectona ครับ มส.ประตู3ถ้าใครมาทางถนนมิตรภาพครับ ก็เลี้ยวตรงตลาดต้นไม้โคกวดครับ ตรงมาประมาณ 7-8 กิโลเมตร ร้านอยู่ซ้ายมือ นะครับ หรือว่าออกมาจากทางมส.ประตู3ก็ตรงออกมาทางประตู3ครับ แล้วก็พอถึงแยกก็เลี้ยวขวาตรงมาประมาณสักโลหนึ่งร้านจะอยู่ขวามือถ้ามาจากทางนั้นนะครับโอเคครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับTectona ครับ คิดถึง Tectona คิดถึง BossPC ครับ ส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางรับบัตรเครดิต คอมดีคอมแรงต้อง BossPC ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ